เราจะสังเกตว่าในบ้านนี้มันมีพื้นที่ common area เยอะมากนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์นะครับ คนที่อยู่อาศัยในบ้านเนี่ยก็ไม่ใช่จำเป็นจะต้องอยู่แต่ในพื้นที่ห้องนอนนะ สามารถมีพื้นที่ข้างนอกเนี่ยมาทำ activity กิจกรรมต่างๆ รองรับความต้องการได้เลยครับ โดยปกติแล้วเนี่ยชานพักมันจะอยู่กึ่งกลางใช่ไหมแต่ตรงนี้เนี่ยเขายกระดับความสูงของชานพักบันไดไว้ใกล้กับพื้นชั้น 2 ครับทำให้ห้องน้ำชั้นล่างมี headroom ความสูงฝ้าเพดานที่เยอะ แล้วก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายนะการวางพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้ติดกับห้องนอนห้องหนึ่งเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ยืดหยุ่น คือถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะรวม combine space ตรงนี้เข้ากับห้องนอนเลยก็ทำได้ คุณกั้นประตูตรงนี้เพิ่ม สวัสดีเพื่อนๆใน Channel The Living by อยู่สบายนะครับ วันนี้ออมพามาดูโครงการบ้านเดี่ยวที่อยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนเอกมัยรามอินทราครับ ที่ด่านจตุโชตินะ โครงการที่เราพามาดูกันวันนี้ก็คือ ภัสสร จตุโชติ-ทางด่วนรามอินทราจากพฤกษาเรียลเอสเตทครับ โครงการที่เนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวสไตล์ Modern Neo ในราคาเริ่มต้นประมาณ 6 ล้านกลางๆนะครับก่อนจะเข้าไปในโครงการนะครับก็จะต้องผ่านซุ้มทางเข้าแล้วก็ Security ด้านหน้า ซึ่งเขาจะแยกทางเข้าระหว่างลูกบ้านกับ Visitor เอาไว้ครับ ถ้าเป็นลูกบ้านเนี่ยก็จะมี Easy Pass ผ่านเข้าออกเลยครับ ส่วน Visitor ก็ต้องแลกบัตรก่อนนะครับ มี CCTV แล้วก็กล้องวงจรปิดสำหรับรักษาความปลอดภัยติดตั้งเอาไว้ให้ โครงการ ภัสสร จตุโชติ-ทางด่วนรามอินทรานะครับเป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่เรียกว่ามีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆนะเพราะว่ามีเพียงแค่ 99 ยูนิตครับแต่ว่าแม้จะเป็น 99 ยูนิตเนี่ยแต่เขาก็ให้พื้นที่ส่วนกลางขนาดที่เรียกว่าใหญ่แล้วก็น่าใช้งานมากๆทีเดียวนะครับพื้นที่ส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนที่เป็นสนามหญ้านะแล้วก็มีทางเดินเล่นรอบสวนนะครับด้านบนตรงนู้นเนี่ยจะเป็น education playground ก็จะมีไม้เลื่อนนะครับมีไม้โยกให้เด็กๆได้มาเล่นสนุกกันตัว Clubhouse เนี่ยจะเป็น Clubhouse ขนาดใหญ่เลยนะครับเขาจะใช้โทนสีที่เป็นโทนสีครีมกับโทนสีเทานะครับอ่อนๆดูละมุนตา เรียกว่าสวยงามทีเดียวครับ เข้ามาใน Passorn คลับซึ่งเป็นฟิตเนสของโครงการนะครับ ตรงด้านหน้าเนี่ยเขาจะออกแบบเป็นทางลาดสำหรับ Universal Design ถ้าใครที่ใช้วีลแชร์เนี่ยก็สามารถเข็นขึ้นมาได้นะครับ ตรงพื้นที่ส่วนนี้จะเป็น double space โล่งๆเลยนะ มองเห็นวิวสวนด้านนอกแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำครับ เข้ามาในฟิตเนสนะครับ ห้องฟิตเนสเนี่ยจะอยู่ชั้น 2 นะ ก็จะมีเครื่องออกกำลังกายที่เป็นลู่วิ่งนะครับ ปั่นจักรยาน แล้วก็มีmachine 1เครื่องนะครับ มีมุมของ free weight ก็เรียกว่าสามารถออกกำลังกายได้ทุกส่วนแล้วนะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นโถงกระจกนะครับซึ่งสามารถมองไปเห็นวิวสวนที่เราเดินเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับทางด้านหน้าโครงการนะแล้วก็มองลงไปเนี่ยก็จะเห็นสระว่ายน้ำด้านล่างด้วยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นส่วนของสระว่ายน้ำนะครับ อยู่กลางแจ้งเลยนะ เป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือครับ ขนาดความยาวเนี่ย 14 คูณ 6 เมตรนะครับ ลึก 1.2 เมตร แล้วก็แยกพื้นที่สระเด็กเอาไว้ให้ด้วย บริเวณรอบสระว่ายน้ำนะครับ จะปลูกต้นไทรเกาหลีเอาไว้ช่วยพรางสายตาจากรถที่ขับผ่านบนถนนด้านหน้านะครับทำให้เราสามารถใช้พื้นที่สระว่ายน้ำเนี่ยได้เป็นส่วนตัวมากขึ้นนะสำหรับโครงการ ภัสสร จตุโชติ-ทางด่วนรามอินทรานะครับ อยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 25 ไร่ครับ เป็นบ้านเดี่ยวจำนวน 99 ยูนิต มีพื้นที่ใช้สอย 2 แบบนะครับ 161 กับ 197 ตารางเมตร ในช่วงขนาดที่ดินประมาณ 50-70 ตารางวา ในราคาเริ่มต้น 6.69 ล้านบาท เดี๋ยวผมพาไปดูกันทั้ง 2 แบบเลยครับ แบบบ้านในโครงการนะครับออกแบบในสไตล์ Modern Neo ครับมันจะมีความเรียบง่ายผสมผสานกับความคลาสสิกอยู่นะเรียกว่าดูแล้วก็ไม่เบื่อนะครับตัวบ้านเนี่ยจะดีไซน์ด้วยโทนสี earth tone อย่างโทนสีเทานะครับแล้วก็โทนสีน้ำตาลอ่อนครับเรียกว่าคลาสสิกแล้วก็อยู่ได้นาน แม้ว่าจะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นแต่ว่าเขาก็จะมีdetail ของการย่อมุมคานทับหลังต่างๆนะครับ detail ของราวกันตกทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูsoft แล้วก็มีความน่ารักมีความละมุนมากขึ้นครับแบบบ้านหลังแรกที่ผมพามาดูกันนะครับชื่อแบบบ้านว่า Number 9 ครับ Number 9 เนี่ยเป็นบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอย 161 ตารางเมตร อยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น 50.3 ตารางวา ในราคาเริ่มต้น 6.69 ล้านบาทครับ ฟังก์ชันเนี่ยมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ที่จอดรถ 2 คันนะครับ ดีไซน์ของแบบบ้านนี้เป็นบ้านหน้ากว้างนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีจุดเด่นที่ห้องนอนชั้นบนทั้ง 3 ห้องเนี่ยติดด้านหน้าบ้านหมดเลย รวมถึงฟังก์ชันที่เป็น common area ชั้นล่างเนี่ยยืดหยุ่นมากๆ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกัน แบบบ้าน Number 9 นะครับ เป็นแบบบ้านที่ดีไซน์หน้ากว้างนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นลักษณะของการจัด space พื้นที่ใช้สอยภายในที่แตกต่างจากโครงการบ้านเดี่ยวทั่วๆไป เพราะโดยปกติแล้วนะครับ เวลาเราเข้ามาในบ้านเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็น living area ใช่ไหมด้านหลังก็จะเป็นส่วนรับประทานอาหาร แต่ทีเนี้ยพอมันเป็นบ้านหน้ากว้างครับ มันทำให้เกิด space ใช้สอยที่เป็นพื้นที่ common area ชั้นล่างเนี่ยใหญ่มากๆนะ ส่วนนี้ก็จะสามารถวางส่วนโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยไว้ติดหน้าบ้านได้เลย ขนานกับส่วน living area ครับ จุดนี้เราสามารถดูวิวพื้นที่สีเขียวแล้วก็สวนหน้าบ้านได้ ในขณะที่พื้นที่ส่วนตัว L ที่หักมาด้านหลังนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเหมือนพื้นที่ห้องอเนกประสงค์นะครับที่อาจจะดัดแปลงเป็นห้องนอนชั้นล่างก็ได้ ถ้าสมมุติว่าครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุที่อาจจะต้องดูแลใกล้ชิดนะครับก็อาจจะใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนชั้นล่างได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่ได้มีผู้สูงอายุไม่จำเป็นจะต้องใช้ห้องนอนชั้นล่างนะครับพื้นที่ตรงนี้มันก็สามารถกั้นทำเป็นห้องทำงานนะครับหรืออาจจะเป็นห้องอ่านหนังสือ เป็นพื้นที่ private ที่แยกจากส่วน living area แต่ยังสามารถมองเห็นแล้วก็เดินเชื่อมต่อถึงกันได้สะดวกนะ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นมุมที่อาจจะทำเป็น pantry ครัวฝรั่งก็ได้นะ ซึ่งจะมีประตูนะครับเป็นประตูเปิดออกไปยังโรงรถ ถ้าสมมุติว่าใครที่ซื้อของมานะครับแล้วก็อาจจะเอาของเข้าไปเก็บในครัวเนี่ยก็เข้าประตูนี้ก็สะดวกดีนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับ มีหน้าต่างสามารถเปิดระบายอากาศออกไปได้ด้วย พื้นที่ห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยก็คือจัดว่าค่อนข้างกว้างนะครับ แยกพื้นที่สำหรับมีส่วนอาบน้ำให้ด้วย สามารถอาบน้ำห้องน้ำชั้นล่างได้เลยนะครับ สเปซความสูงฝ้าเพดานเนี่ยก็โล่งๆนะ มีสุขภัณฑ์อะไรก็ครบถ้วนครับ ในพื้นที่ส่วนที่เป็นเหมือน pantry ด้านหน้าเนี่ยก็คือถ้าคุณอาจจะทำครัวฝรั่งก็ได้ หรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้อยากได้ครัวฝรั่งไม่ได้อยากได้ pantry นะครับอาจจะบิ้วตู้ใหญ่ๆ ตรงนี้ได้เต็มแนวผนังเลยทำเป็นตู้เก็บหนังสือตู้เก็บของอะไรจะเป็นโต๊ะเล็กๆนั่งอ่านหนังสือทำงานอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ใกล้ๆกับส่วนที่เป็น common area ด้านนอกเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่ามันมีการจัดฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะครับ ทีนี้ในส่วนนั้นเนี่ยก็จะต่อเชื่อมกับพื้นที่ครัว ครัวก็จัดว่าค่อนข้างใหญ่ๆครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นหน้าต่างนะครับ สามารถบิวตู้บนตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวเคาน์เตอร์ตัวอะไรพวกนี้เขาจำลองมาให้ดู แต่ว่าของจริงเนี่ยจะได้เป็นห้องเปล่านะครับ ก็จะมีการเดินระบบท่อเอาไว้ให้ ในมุมพวกนี้ก็จะมีส่วนที่เป็นเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็ทำเป็นชั้นเก็บของวางของแขวนเสื้ออะไรเงี้ยด้านบนได้ การที่มีพื้นที่ครัวปิดในตัวบ้านอย่างเงี้ยมันก็สะดวกนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปต่อเติมเพิ่มเติมภายหลัง แล้วก็สามารถใช้พื้นที่ด้านนอกเนี่ยเป็นลานซักล้างได้เลยนะ ขึ้นมายังพื้นที่ชั้น 2 นะครับ ตรงติดกับบริเวณโถงบันได ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นพื้นที่ Family Area เป็นพื้นที่อเนกประสงค์อีกจุดหนึ่งนะ ก็เป็นมุมที่เราสามารถดัดแปลงทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ อย่างเช่น ในบ้านตัวอย่างเนี่ยก็วางเป็นมุมชงกาแฟก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นมุมที่ออกกำลังกายนะครับ เป็นโยคะเล็ก ๆ ก็ทำได้ หรือว่าถ้าครอบครัวไหนเนี่ยอยาก ทำเป็นห้องพระตรงนี้ก็สามารถตั้งหิ้งพระได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าห้องนอนชั้นบนเนี่ยทั้ง 3 ห้องอยู่ติดด้านหน้าบ้านหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันทีละห้อง เริ่มจากห้องเล็กสุดก่อน จริงๆ ห้องนี้จะอยู่ตรงกลางครับ เขาจำลองให้ดูว่าถ้าสมมติว่าครอบครัวไหนที่ไม่ได้ใช้ห้องนอนเต็มที่เนี่ย ห้องนี้ก็ดัดแปลงทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ เราจะสังเกตว่าในบ้านนี้มันมีพื้นที่ common area เยอะมากนะครับ นอกจากส่วนที่เป็น living area กับส่วนรับประทานอาหาร มันมีห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างใช่ไหมมีพื้นที่ตรงส่วนหน้าครัว แล้วก็มีพื้นที่ตรงโถงบันไดชั้น 2 รวมถึงห้องนี้ด้วย ตรงนี้มันก็เป็นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์นะครับ คนที่อยู่อาศัยในบ้านเนี่ยก็ไม่ใช่จำเป็นจะต้องอยู่แต่ในพื้นที่ห้องนอนนะ สามารถมีพื้นที่ข้างนอกเนี่ยมาทำ activity กิจกรรมต่างๆ รองรับความต้องการได้เลยครับ พาเข้ามาในพื้นที่ Master Bedroom นะครับ ห้องนอนนี้ก็จัดว่าขนาดค่อนข้างจะพอเหมาะนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะติดระเบียงครับ แล้วก็มีความลึกประมาณสัก 1 เมตรนะ ทีนี้พื้นที่ข้างเตียงเนี่ยพอเราวางเตียงอย่างประมาณสัก 5 ฟุตก็ยังเหลือพื้นที่ที่แบบเราสามารถเดินใช้สอยรอบๆเตียงได้นะครับ มีพื้นที่ปลายเตียงพอที่จะวางตู้ทีวีนะ ด้านข้างวางเป็น sofa bed หรือเก้าอี้เล็ก ๆ ได้ครับ มุมนี้ก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet ซึ่งจะต่อเชื่อมเข้ากับในพื้นที่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยวัสดุแต่ละห้องก็จะคล้ายๆกันนะครับ โครงการจะติดฉากกั้นอาบน้ำที่เป็นกระจกนิรภัย temper มาให้เลยนะ แล้วก็กระเบื้องผนังเนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องแกรนิโต 60 x 60 นะครับ ตัวสุขภัณฑ์หลักๆเนี่ยจะเป็นของโคเลอร์ครับ แล้วก็จะมีเป็น bar top สำหรับวางของตรงนี้เนี่ยก็จะ top ด้วยแกรนิตสีดำนะครับ พื้นที่ในส่วนอาบน้ำเนี่ยจะมีหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ สามารถเปิดระบายอากาศออกไปได้ ก็จะช่วยทำให้ห้องน้ำเนี่ยไม่อับชื้นนะครับ พามาดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นห้องนอนขนาดใหญ่เหมือนกันนะ ห้องนอนนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำในตัว ซึ่งสามารถเข้าออกได้ 2 ทางนะครับ ทางฝั่งส่วนที่เป็นพื้นที่อเนกประสงค์หน้าบันไดก็ได้นะ ขนาดของห้องน้ำเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากห้องน้ำใน Master Bedroom ครับ ซึ่งห้องนอนนี้เนี่ยก็จะติดด้านหน้าบ้านเหมือนกันครับ มีมุมหน้าต่างหน้าบ้านนะครับ สามารถวางเป็น daybed บิวตู้อะไรได้เนี่ยขนาดเรียกว่าใช้สอยสะดวกสบายนะครับผมสำหรับแบบบ้าน Number 9 เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาสามารถจัดสรรพื้นที่ใช้สอย 161 ตารางเมตรออกมาได้ดีมากๆทีเดียวนะครับ ด้วยความที่เป็นบ้านหน้ากว้างนะ มันทำให้ space แต่ละส่วนเนี่ยสามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เต็มๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องทำงานนะครับ เป็นส่วน living area ส่วนรับประทานอาหารนะครับ หรือว่าจะเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆ อย่างห้องน้ำเนี่ยก็สามารถมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศได้ทุกห้องเลยครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าครอบครัวไหนที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นเนี่ย โครงการมีแบบบ้านอีกแบบหนึ่งนะครับที่ขนาดใหญ่กว่านี้อีกนะ เดี๋ยวตามผมไปดูกัน สำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยมากขึ้น และก็รองรับได้หลาย generation นะครับ แบบบ้านหลังใหญ่ของโครงการเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ครับ ชื่อแบบบ้านว่า Number 10 ครับ แบบบ้าน Number 10 มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 197 ตารางเมตรนะครับ ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็ที่จอดรถ 3 คัน อยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น 55 ตารางวา ในราคาเริ่มต้น 7.39 ล้านบาทครับ แบบบ้านนี้ออกแบบในสไตล์ Modern Neo เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้โทนสีที่เป็น earth tone นะครับ มี detail การตกแต่งที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ครับ พื้นที่โรงจอดรถนี่ก็กว้างๆเลยนะครับ จอดเรียงกันได้ 3 คันเลย แล้วก็มีจุดที่เดินสายไฟนะครับ เดินระบบไฟรองรับสำหรับการติดตั้งเครื่อง EV Charger ในอนาคตไว้ด้วยครับ เข้ามาภายในแบบบ้าน Number 10 นะครับ จะเห็นว่า space ภายในเนี่ยใหญ่มากทีเดียวนะ แล้วก็พื้นที่รอบๆเนี่ยเขาได้รับแสงธรรมชาติเข้ามาหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเข้าหน้าบ้าน ทางด้านข้างบ้านนะครับ ตรงโซฟาเนี่ยจะมีช่องแสงอยู่ด้านข้าง 2 ฝั่งนะ รวมไปถึงส่วนรับประทานอาหารครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังหรือว่าด้านข้าง ช่องหน้าต่างช่องประตูเนี่ยขนาดใหญ่หมดเลยนะครับทำให้พื้นที่ด้านในเนี่ยโปร่งแล้วก็โล่งสบายนะ เราจะสังเกตว่าระยะการจัดวางเฟอร์นิเจอร์นะครับ ส่วน living area เนี่ยได้โซฟาที่ขนาดใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ดูทีวีจอใหญ่ๆ ได้เต็มตากว้างขวาง และโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยวาง 6 ที่นั่งแล้วก็ยังเหลือๆครับ พื้นที่ระยะ space ระหว่างส่วน living area กับส่วนรับประทานอาหารเนี่ยโล่งๆนะครับ ตัวพื้นชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นแกรนิโตนะครับ60คูณ60 ส่วนต่อมานะครับ ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ครัวครับ จริงๆเขาจะเป็นครัวปิดนะครับ จะมีแนวผนังกั้นแล้วก็ประตูเปิดออก แต่ว่าอันนี้ในบ้านตัวอย่างเขาก็จำลองให้ดูนะครับ เป็น space ที่ต่อเชื่อมกันมานะ ในเรื่องของขนาดพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเขาจำลองให้ดูว่าถ้าเราบิวเคาน์เตอร์2ฝั่งนะครับ เรายังสามารถยืนทำอาหารต่างๆเนี่ยสองคนหันหลังแล้วไม่ชนกันนะ ระยะตรงนี้เนี่ยกะด้วยสายตาผมว่าประมาณสักเมตร30เมตร35เซนนะครับ ก็จัดว่าพอเพียงนะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นประตูออกไปยังลานซักล้างด้านหลังนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีช่องแสงนะครับ ระบายอากาศทั้ง2ด้านเลย ส่วนของเครื่องซักผ้าอะไรเนี่ยก็วางไว้ในพื้นที่ครัวได้เลยครับ ส่วนต่อไปจะเป็นพื้นที่ของห้องนอนชั้นล่างครับ ซึ่งห้องนอนชั้นล่างแบบ number 10 เนี่ยจะแตกต่างกับแบบ number 9 ครับ ก็คือมันจะเป็นห้องกั้น private เป็นส่วนตัวเลย ถ้าสมมุติว่าครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุนะครับ มีคุณพ่อคุณแม่แก่ๆนะ ก็ให้นอนห้องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีช่องหน้าต่างด้านข้าง แล้วก็จัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้สบายๆนะครับ ทีนี้ห้องนี้เนี่ยมันก็จะต่อเชื่อมกับส่วนที่เป็นห้องน้ำครับ เรียกว่าเดินออกจากห้องนอนมาก็กลางคืนนะครับ ไม่ต้องเดินไกลใช้ห้องน้ำสะดวกทีนี้ตำแหน่งเนี่ยมันอยู่ใต้บันได แต่เราจะสังเกตว่าตรงนี้มันติดพื้นที่ระยะท้องบันไดนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ความสูงฝ้าเพดานที่เป็น headroom เนี่ยเหลือๆนะสบายๆ มีช่องหน้าต่างบานกระทุ้งที่เปิดระบายอากาศทั้งหน้าบ้าน แล้วก็ออกไปด้านหลังบ้านได้ด้วย ตรงนี้เวลาเปิดปุ๊บลมก็จะ flow นะครับสองฝั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้ารองนะครับที่เปิดเชื่อมต่อไปยังโรงรถได้นะ ตัวบ้านทุกหลังนะครับเขาจะมีสัญญาณการขโมยติดตั้งเอาไว้ให้เลยครับ แล้วก็จะลิงก์ผ่านบลูทูธนะครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น wallpaper นะครับ wallpaper ในโครงการเนี่ยคนที่มาซื้อสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะครับเขาจะมีแคตตาล็อกให้ ไม่จำเป็นจะต้องใช้สีหรือแบบที่โครงการเลือกให้นะ ทีนี้ พาเดินขึ้นมาชั้น 2 ครับ พื้นที่ตรงชานพักบันไดเนี่ยอยากให้สังเกตว่าโดยปกติแล้วเนี่ยชานพักมันจะอยู่กึ่งกลางใช่ไหมแต่ตรงนี้เนี่ยเขายกระดับความสูงของชานพักบันไดไว้ใกล้กับพื้นชั้น 2 ครับทำให้ห้องน้ำชั้นล่างที่เราเข้าไปดูกันเมื่อสักครู่เนี่ยมี headroom ความสูงฝ้าเพดานที่เยอะ แล้วก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายนะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะครับ ตรงโถงบันไดเนี่ยเขาก็จะมีช่องหน้าต่างนะครับ บานใหญ่มากเลย รับแสงเข้ามาในนี้ก็จะดูสว่างนะครับ แล้วก็โล่ง พื้นชั้น 2 ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นกระเบื้องยาง SPC ครับ พวกนี้มันก็จะช่วยป้องกันเรื่องของความชื้น แล้วก็ป้องกันปลวกได้ดีนะ ผมพาเข้ามาดูห้องนอนแรกกันครับ ตรงโถงบันไดติดกันเลย ตรงนี้เป็นห้องนอนเด็กนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเราดูสเปซในส่วนของห้องนอนเด็กก็จะเห็นว่าขนาดต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะพอเพียงนะครับ แล้วก็เราสามารถมีมุมที่จัดวางเฟอร์นิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า หรือว่าจะตั้งโต๊ะหนังสือนะครับ โต๊ะทำงาน แล้วก็วางเตียงมีมุมนั่งเล่นเล็ก ๆ ได้ในห้องด้วยนะ ทีนี้ผมพามาดูห้องนอนที่ 2 ครับ ห้องนอนนี้เนี่ยจริงๆ space เนี้ยมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งนะ ก็คือบ้านจริงๆ จะเป็นพื้นที่ห้องอเนกประสงค์นะครับที่อยู่ต่อเชื่อมกับโถงบันได และตรงนี้เนี่ยจะเป็นประตูสำหรับเข้าไปยังห้องนอน ทีนี้การวางพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้ติดกับห้องนอนห้องหนึ่งเนี่ยมันมีข้อดียังไงครับ ก็คือเราสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ยืดหยุ่น คือถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะรวม combine space ตรงนี้เข้ากับห้องนอนเลยก็ทำได้ คุณกั้นประตูตรงนี้เพิ่ม แล้วเอาประตูตรงส่วนห้องนอนออก พื้นที่ตรงนี้มันจะกลายเป็น walk-in closet ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อยู่ภายในห้องนอนนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ห้องนอนนี้พอเพียงแล้วก็ใช้พื้นที่ข้างนอกเนี่ยเป็นห้องพระห้องพื้นที่ออกกำลังกายมุมทำงานอะไรเนี่ยแล้วแต่เลยนะครับ มันก็มีความยืดหยุ่นในตัวเองอยู่ ทีนี้เข้ามาส่วนที่เป็นห้องนอนนะครับ space ส่วนนอนเนี่ยก็จะสังเกตว่าเขาให้หน้าต่างบานกระจกใหญ่ทีเดียวนะฮะขอบร่างของตัววงกบเนี่ยก็สูงประมาณสักครึ่งหน้าแข้งเท่านั้นเอง ก็ช่วยนำแสงเข้ามาได้เยอะนะครับ แล้วก็ภายในห้องเนี่ยก็จะดูโปร่งโล่งนะครับ มีส่วนที่เป็นระเบียงตรงนี้ด้วย ระเบียงเนี่ยมีความลึกมากทีเดียวนะครับ อาจจะเอาเป็น coffee table อะไรไปตั้งไว้ด้านนอกก็ได้นะ ตรงโถงบันไดเนี่ยจะมีห้องน้ำ1ห้องนะครับซึ่งเป็นห้องน้ำขนาดค่อนข้างใหญ่ แบ่งพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยนะครับฉากกั้นอาบน้ำอุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็ครบครันนะครับห้องนี้ก็สามารถใช้ร่วมกันระหว่างเด็กๆนะครับในห้องนอนเล็กแล้วก็ห้องนอนขนาดกลางที่ผมพาไปดูกันเมื่อสักครู่นะ ทีนี้ในส่วนของห้องนอนใหญ่สุดครับห้องนอนใหญ่สุดเนี่ยก็ต้องบอกว่า space เนี่ยสบายๆนะครับคุณจะวางเตียง king size ก็พื้นที่ด้านข้างยังเหลือๆมีระเบียงขนาดใหญ่ ซึ่งระเบียงเนี่ยก็อยู่ในร่มนะครับมีชายคายื่นยาวออกไปนะครับก็ช่วยบังแดดได้นะตรงนี้ออกไปใช้พื้นที่ข้างนอกได้นะครับ ในส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็น walk-in closet ขนาดใหญ่เลย พื้นที่ของบ้านจริงเนี่ยก็จะโล่งๆนะครับ คุณอยากจะต่อเติมปรับปรุง แล้วก็ built-in furniture ยังไงเนี่ยอันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ก็สามารถทำได้ยืดหยุ่นคุณจะกั้นเป็นห้องปิดก็ได้ หรือว่าจะเปิดโล่งเชื่อมต่อกับพื้นที่นอน อันนี้ก็ทำได้หมดนะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องนอนใหญ่ก็อ่างเคาน์เตอร์เนี่ยจะใหญ่ขึ้นมานิดนึง จะมีตู้ล่างด้วยนะครับ สุขภัณฑ์ก็ครบถ้วนเช่นกันนะครับ มีฉากกั้นอาบน้ำทุกอย่างก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายครับ ก็น่าจะได้รายละเอียดของแบบบ้านทั้ง Number 9 แล้วก็ Number 10 ในโครงการกันไปครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเล่านั่งสรุปเกี่ยวกับความน่าสนใจของทำเลโครงการ ภัสสร จตุโชติ-ทางด่วนรามอินทรากันครับ สำหรับที่ตั้งของโครงการ ภัสสร จตุโชติ-ทางด่วนรามอินทราเนี่ยอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนด่านจตุโชติของทางด่วนฉลองรัชมากๆนะครับระยะจากโครงการเนี่ยไปประมาณสัก 3.2 กิโลเมตรเท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าตัวโครงการเนี่ยไม่ได้แค่พัฒนามารองรับสำหรับคนที่อยู่อาศัยในรัศมีรอบๆโครงการเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังรวมถึงกลุ่มคนที่ทำงานในเมือง แล้วก็เดินทางโดยใช้ทางด่วนเอกมัยรามอินทราเป็นประจำด้วยนะครับเดินทางเข้าออกเมืองด้วยทางด่วนได้สะดวกมากๆ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังรองรับกลุ่มคนที่ใช้ทางด่วนวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันออกบ่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อทางโซนลำลูกกา สายไหมหทัยราษฎร์หรือว่ารามอินทราและก็คูบอนนะครับสามารถเข้าถึงโซนนี้ได้สะดวกมากๆครับ ในบริเวณ local รอบๆโครงการเนี่ยทางด้านหน้าโครงการนะครับก่อนทางเข้าโครงการก็จะมี 7-Eleven ขนาดใหญ่อยู่ ส่วนตลาดสดใกล้โครงการมากที่สุดเนี่ยจะอยู่บนถนนหทัยราษฎร์ครับก็เป็นตลาดมารวยหทัยราษฎร์นะสำหรับใครที่เป็นสายช้อปปิ้งชอบเดินห้างนะครับเป็นสายไลฟ์สไตล์เนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้ทางด่วนเอกมัยรามอินทรานั่นแหละครับขึ้นตรงด่านจตุโชตินะไปลงตรงถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับเส้นนั้นเนี่ยมีห้างใหญ่ๆเรียงรายกันอยู่เพียบไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น CDC The Crystal Central Festival Eastville นะครับมี Home Pro มี Lotus นะครับแล้วก็มี Index Living Mall ด้วยเรียกว่าเลือกช้อปปิ้งกันได้แบบไม่หวาดไม่ไหวนะครับส่วนอีกเส้นทางหนึ่งเนี่ยใครจะใช้ถนนมอเตอร์เวย์คู่ขนานกาญจนาภิเษกเนี่ยวิ่งตรงลงมาตรงจุดตัดกับถนนรามอินทราก็ได้นะตรงนั้นก็มีห้างใหญ่ๆอย่าง The Promenade แล้วก็แฟชั่นไอแลนด์รามอินทรานะครับเรียกว่าเดินทางสะดวกสบายมากทีเดียวนะ ก็น่าจะได้รายละเอียดของโครงการภัสสร จตุโชติ-ทางด่วนรามอินทรากันไปครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำเล product นะครับบ้านที่นี่เนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวราคาเริ่มต้น 6.69 ล้านบาท ใครสนใจชอบบ้านสไตล์ Modern Neo สามารถเข้ามาชมโครงการกันได้ทุกวันครับแล้วก็ใครอยากให้รายการของเรานะครับพาไปชมโครงการบ้านคอนโดหรือว่าทาวน์โฮมที่ไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับถ้ามีโอกาสก็จะไปถ่ายทำรีวิวมาให้ชมกันครับก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ